ขอขอบคุณ คุณนิชมน ที่โดเนทมาเป็นกำลังใจและสนับสนุนการทำคลิปด้วยนะคะ
Michonne ที่ออกเรือไปกับเวอร์จิลใน season สิบ ตอนที่ แปด พวกเขามาถึงเกาะที่เวอร์จิลอยู่แล้ว Michonne ก็รีบร้อนที่อยากจะได้อาวุธมาก เธอให้เวอร์จิลเนี่ยพาไปหาอาวุธทันที แต่เวอร์จิลก็บอกว่าเขาต้องหาของไปฝากภรรยาเขาก่อน พวกเขาเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ จน Michonne ก็เริ่มสงสัยและก็จ่อดาบไปที่เวอร์จิล เธอถามว่าครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่ไหนกันแน่ เวอร์จิลจึงพาไปที่หลุมศพ แต่หลุมพวกนั้นยังไม่มีศพ ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วที่นี่ไม่มีอาวุธอย่างที่เวอร์จิลบอก เขาโกหก Michonne แต่เขาสัญญาว่าจะช่วย Michonne หาอาวุธ แต่ Michonne ก็ต้องช่วยเขาก่อน เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยได้เจอพวก walker หรอก มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยเก่งในเรื่องสู้เท่าไหร่ เขาจึงอยากจะให้ Michonne เนี่ยช่วยฆ่าลูกและภรรยาของเขาที่กลายร่างไปแล้วให้หน่อย เพราะเขาเนี่ยไม่กล้าทำ Michonne ก็ยอมช่วย พวกเขาเนี่ยเข้าไปในตึกและในนั้นก็มี walker จำนวนหนึ่ง Michonne ก็จัดการ walker พวกนั้นจนหมด รวมไปถึงภรรยาและลูกๆของเวอร์จิลด้วย เวอร์จิลเนี่ยก็นำศพของพวกเขาไปฝัง ส่วน Michonne ก็จะรีบออกไปหาอาวุธเลย แต่เวอร์จิลเนี่ยบอกให้รอก่อน เพราะใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวออกไปหากันพรุ่งนี้เช้า Michone นอนไม่หลับจึงไปเดินเล่นที่ตึกหลังนึง เธอได้ยินเสียงคน เธอจึงค่อยๆเดินไปดู เธอเข้าไปในห้องห้องนึง และเวอร์จิลก็มาปิดประตูขัง Michone ไว้ เวอร์จิลบอกว่าทำไมไม่รอถึงเช้า เขาไว้ใจ Michone แต่ Michone ทำมันพังเอง แล้วเขาก็เดินจากไปมีคนอีกสามคนที่ถูกขังอยู่เหมือนกันในห้องข้างๆ พวกเขาบอก Michone ว่าพวกเขาเนี่ยเคยเป็นเพื่อนร่วมงานของเวอร์จิล พวกเขาเคยรับพวกผู้คนเข้ามาอยู่ด้วย แต่ต่อมาเนี่ยเสบียงก็เริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆ จึงเกิดการต่อสู้แย่งชิงกัน คนที่ถูกรับเข้ามาใหม่เนี่ยตายไปบางส่วน จากนั้นเวอร์จิลก็สติแตก จึงสั่งให้ล็อกประตูทั้งหมด โดยที่ไม่รู้เลยว่าเมียและลูกๆของเขาอยู่ข้างในนั้นด้วย หลังจากนั้นเวอร์จิลก็เป็นบ้า เขาเนี่ยขังพวกเพื่อนร่วมงานของเขาไว้ตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ และทั้งสามคนนี้ก็อยากที่จะฆ่าเวอร์จิลด้วย Michone เริ่มมีอาการหลอนหลังจากที่กินชาเข้าไป ภาพหลอนของเธอเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหากเธอไม่ช่วยแอนเดรียในตอนนั้น ก็คือในตอนช่วงท้ายซีซั่นสองนั่นเอง เมื่อ Michone ไม่ช่วยแอนเดรียเนี่ย แอนเดรียก็ถูกกัดตาย Michone เนี่ยก็เดินเล่ร่อนไปเรื่อยจนไปเจอรถคันหนึ่งวิ่งผ่าน เธอจึงวิ่งตามไปขอความช่วยเหลือ แต่เธอก็ถูกปฏิเสธโดยแดริล ซึ่งฉากนี้ก็คือฉากในซีซั่นสามตอนที่ Michone ริกคาวออกไปหาอาวุธ แล้วก็เจอชายคนนึงขอความช่วยเหลือ แต่ริกขับรถผ่านหน้าตาเฉยนั่นเอง ต่อมา Michone ก็ได้เจอกับนีแกน และนีแกนเนี่ยก็ชวน Michone ให้ไปอยู่ด้วยกัน ลอร่าเนี่ยก็นำแอปเปิลมาให้ Michone กินแก้หิว และ Michone ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเซเวีย พวกริกเนี่ยบุกมาที่ฐานดาวเทียมเพื่อที่จะฆ่าเซเวียตอนหลับ ซึ่งอยู่ในซีซั่นที่หกนั่นเอง และเกลนเนี่ยก็เป็นคนที่ฆ่าลอร่าตอนหลับ และ Michone รู้ตัวทัน เธอจึงยิงเกลนกับฮีทตาย และเธอก็หนีออกไปได้ ต่อไปก็เป็นตอนที่พวกริกเนี่ยถูกพวกเซเวียจับตัวมานั่งคุกเข่าต่อหน้านีแกนในช่วงท้ายซีซั่นที่หกและช่วงต้นซีซั่นที่เจ็ดซึ่งมิชอนกลายเป็นมือขวาของนีแกนและนีแกนก็ให้เธอเป็นคนเลือกที่จะทุบหัวใครก็ได้คนนึงและคนที่มิชอนเลือกก็คือมิชอนฝั่งริก <laughs> หลังจากนั้นก็เป็นการไล่ล่า ซึ่งมิชอนเนี่ยถูกดาริลกับริกไล่ล่า และเธอก็ถูกดาริลยิงเข้าที่ท้อง และริกเนี่ยก็ฆ่าเธอตาย กลับมาในโลกความจริง มิชอนเนี่ยเริ่มส่างและเวอร์จิลเนี่ยก็เข้ามาดูเธอ แล้วก็เอาน้ำให้กิน มิชอนบ้าคลั่ง ใช้ส้อมแทงขาของเวอร์จิล และพยายามแย่งมีดจากเวอร์จิล แต่เวอร์จิลเนี่ยก็หนีออกไปได้ มิชอนปล่อยเพื่อนของเวอร์จิลทั้งสามคนออกมา
แล้วก็พากันวิ่งไปที่เรือ แต่ปรากฏว่าเรือถูกเผาไปแล้ว พวกเขาจึงวิ่งตามเวอร์จิลไป
ด้วยความที่เวอร์จิลเนี่ยบาดเจ็บที่ขาจึงทำให้ทั้งสี่เนี่ยตามเขาทันและก็จับเขาไว้ได้ เวอร์จิลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะปล่อยเพื่อนของเขาออกมา แต่เขารู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะฆ่าเขา เขาก็เลยพามิชอนมาเพื่อที่จะปล่อยเพื่อนของเขาออกมาได้ และมิชอนจะได้ปกป้องเขาไม่ให้ถูกฆ่า แต่มิชอนดันไปเจอพวกเพื่อนของเขาก่อน เขาก็เลยต้องขังมิชอนไว้ด้วย เวอร์จิลเนี่ยยังบอกอีกว่าตอนที่ภรรยาของเขาอยู่เนี่ยภรรยาของเขาจะคอยบอกว่าเขาควรที่จะทำอะไร แต่พอภรรยาของเขาไม่อยู่แล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร มิชอนขอให้เพื่อนของเวอร์จิลเนี่ยไว้ชีวิตเขา เวอร์จิลถูกตีจนสลบแล้วก็อยู่ในห้องขัง มิชอนเข้ามาหาเขา เธอถามเวอร์จิลว่าภาพหลอนที่เวอร์จิลเห็นตอนกินชาเนี่ยคืออะไร เวอร์จิลบอกว่าเขาเห็นภรรยาและลูกๆของเขา พวกเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มิชอนเข้าไปเอาสัมภาระของเขาที่ห้องเก็บของ แล้วเธอก็หันไปเห็นรองเท้าคู่หนึ่งซึ่งมันเป็นของริก เธอถามเวอร์จิลด้วยความเกรี้ยวกราดว่าเอารองเท้านี่มาจากไหน เวอร์จิลก็พาไปที่เรือ ซึ่งเรือนี่ก็มาเกยตื้นหลังจากเกิดพายุ มิชอนเนี่ยหาสิ่งของที่เป็นของริกบนเรือ แล้วเธอก็เจอมือถือที่ริกเนี่ยได้วาดรูปเธอกับจูดิตไว้บนจอ มิชอนจึงคิดว่าเวอร์จิลรู้เรื่องนี้แน่ๆ เลยไปหาเธอที่โอเชียนไซด์และก็พาเธอมาติดกับริกเนี่ยก็อาจจะติดกับด้วยเช่นกัน และเธอก็คิดว่าเวอร์จิลต้องทำอะไรริกแน่ๆ แต่เวอร์จิลเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาไม่รู้จักริกด้วยซ้ำ มิชอนสงบลงแล้วก็ร้องไห้ เวอร์จิลบอกว่าพวกเพื่อนเขาเนี่ยน่าจะช่วยซ่อมเรือลำนี้ได้ ถ้าริกเคยอยู่บนเรือลำนี้ มิชอนก็อาจจะได้เจอริกอีกครั้ง ทุกคนช่วยกันซ่อมเรือเสร็จ พวกมิชอนเนี่ยเตรียมตัวเดินทาง และมิชอนก็ชวนให้เวอร์จิลไปกับพวกเขาด้วย เพราะตอนนี้เหลือเรือลำเดียวแล้ว ถ้าไม่ไปก็ออกจากเกาะนี้ไม่ได้ แต่เวอร์จิลเนี่ยไม่ไป เพราะเขาเนี่ยได้สัญญากับภรรยาของเขาไว้ตอนแต่งงานก็คือเขาจะให้ดอกไม้กับเธอทุกวัน มิชอนจึงปล่อยเวอร์จิลไว้ที่นี่คนเดียว แล้วมิชอนกับคนอื่นๆเนี่ยก็ออกเดินทาง มิชอนพบเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับริก มีการทำเครื่องหมายตำแหน่งที่อยู่บนสมุดบันทึกการเดินเรือ มิชอนคุยกับจูดิตผ่านวิทยุสื่อสาร เธอถามถึงสถานการณ์ต่างๆที่นั่น จูดิตบอกว่าอัลฟาเนี่ยทำร้ายใครไม่ได้อีกแล้ว มิชอนบอกกับจูดิตเกี่ยวกับริกว่าริกเนี่ยอาจจะยังมีชีวิตอยู่ จูดิตจึงให้มิชอนไปตามหาริก แต่มิชอนเนี่ยจะกลับไปหาจูดิตกับอาเจ แล้วก็ไปช่วยทุกคนที่อเล็กซานเดรีย จูดิตเนี่ยบอกว่าพวกเราอยู่ได้ แม่ไปเถอะ บางทีพ่ออาจจะต้องการแม่มากกว่า พ่อเนี่ยอยากจะกลับบ้านแต่ไม่มีคนช่วย แม่ต้องไปช่วยพ่อกลับมานะ มิชอนจึงตัดสินใจไปตามหาริก เธอบอกว่าจะมุ่งหน้าไปทางเหนือ และเธอก็บอกรักลูกของเธอทั้งสอง มิชอนลงจากเรือแล้วก็ออกเดินทางเพื่อตามหาริกเพียงลำพัง เธอจับ walker สองตัวมาจูงอีกครั้งเหมือนครั้งแรกที่เธอปรากฏตัวในซีซั่นสอง ระหว่างทางมิชอนได้พบกับชายหญิงคู่หนึ่งร้องขอความช่วยเหลือและก็บอกว่าพวกเขากำลังจะไปโดยไม่พาพวกเราไปด้วย มิชอนจึงถามว่าใครกัน ทั้งคู่เนี่ยชี้ให้มิชอนดูทำให้เห็นกลุ่มคนคล้ายกองทัพกลุ่มใหญ่กำลังเคลื่อนพลอย่างเป็นระเบียบ มิชอนนึกถึงคลาวและลิกตอนที่กำลังตัดสินใจว่าจะช่วยเธอหรือไม่ เธอจึงฆ่า walker สองตัวนั่น แล้วก็ตัดสินใจช่วยเหลือชายหญิงคู่นั้น
ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า